แอบดูอ่ะ new project ครับ Made in สุพรรณบุรี ปั๊ม คุณพ่อคุณแม่ปั๊ม CNC เนี่ย เป็นตัวใหม่สำหรับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเวฟ125ครับ รายละเอียดก็จะมีแบบนี้เลยเนี่ย เป็นลูกปั๊มที่มีความแข็ง ระดับ 60-65 HRC เพื่อป้องกันการสึกหรอและสิ่ง ต่างๆที่จะไปทำลายลูกปั๊มทำให้แรงดันมันตก ตัวลูกปั๊มมีความหนานี่เลย 28.9 29 มิล หนา 15คือพื้นที่มันแรงโคตรๆอ่ะแล้วก็อยากให้ดูใกล้ๆนี่เลยครับ รายละเอียดนี่คือเนี่ย ช่องทางเดินของปั๊มเนี่ย นะครับเนี่ย มีความลึกนะ ที่ระดับ 1.9 ถึง 2 มิล คือดูดแรงแล้วอ่ะมันต้องมีทางผ่านให้ด้วยนะครับ ตัวล็อกปั๊มก็จะเป็นล็อกปั๊ม2ชั้น มีหมุดตัวนอกอยู่แล้วมา หมุดตัวใน แน่ ล็อก2ชั้น เวลาทำความสะอาดครับ วิธีการประกอบต้องประกอบจาก ด้านหลังไปหาด้านหน้าแบบนี้ คือต้องใส่ลูกปั๊มนี้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าถึงประกบ เป็นไงรู้สึกว่ามันพอดีไหมเนี่ย คือมันจะประกอบกับแถบ clearance ตรงเนี้ย ดีมาก ช่องทางน้ำมันดีมากไม่เบียดแล้วไม่หลวม สำคัญเลยครับแล้วเนี่ยประกอบอยู่เนี่ย ก็จะต้อง สุพรรณเซ็ตไปให้ก็จะ ปิดกาวครับป้องกันการรั่วไปให้เลย ปิดกาวแล้วก็ไขปอน ก็คือปั๊มอันเนี้ย เป็นชุดปั๊มที่ พร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็มีเนี่ยตัดตัวงานที่บ้านเราแล้วก็บอกเลยว่าเสียเยอะมาก นี่เป็น reject นะครับที่ body ไม่สามารถประกอบได้คือ body ไม่ผ่าน ก็ ทิ้งเยอะพอสมควรนะ เป็นหนึ่ง product ครับที่ตั้งใจทำสำหรับ สายรถลูกโตที่ ต้องการ pressure และ flow rate ที่สูงขึ้นนะครับลองนึกดีๆเพื่อนๆรถเรา 125 cc up เครื่องยนต์3เท่า4เท่าเป็น400 500 cc เนี่ย แล้วถ้าระบบทางเดินน้ำมันมันยังคงใช้ของเดิม ปริมาณแล้วก็แรงดันสำหรับ ระยะ stroke ที่มันยาวขึ้นหรือพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าไม่พอแน่นอนอันนี้เป็นหนึ่ง product ของเฮงสุพรรณครับที่ กำลังจะประกอบหลังจากผ่านการทดสอบในรถอวตารในรถเวฟแคะนะครับแล้วก็รถที่ใช้ทาง1กิโลที่ test ไว้248เป็นชุดปั๊มชุดนี้หมดเลย product นี้นะครับก็ ไปพร้อมแพ็กเกจเท่ๆแบบนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ วิธีการประกอบก็จะเป็นแนวนี้ ทากาวไปให้เรียบร้อย setting มาให้เรียบร้อย พร้อมใช้กับ ซุปเปอร์ เดี๋ยวอ่านก่อนนี้มันเงาจัดวันนี้ก็ Super Pro Oil Pump Super Pro Oil Pump